หมอเกศ <coughs> หมอเกศ หลายคนถามผมนะครับส่ง message เข้ามาว่าคุณทอมคิดว่าเรื่องหมอเกศจะจบยังไง เพราะบอกก็เหมือนกับทุกเรื่องในประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวมันก็จบ เพราะเดี๋ยวคนไทยก็ลืม ก็มีเรื่องอื่นที่เราจะ ไปสร้างดราม่าแล้วก็สนใจ แล้วหมอเกศจะลาออกไหมครับ ถ้าผมฟันธงนะ เพราะว่าเขาไม่ลาออก จากการเป็นสว นอกจากว่าจะมีคดี ที่บังคับให้เขาต้องลาออก แต่ด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าพูดให้แฟร์กับเขานะ ยังไงเขาก็ยังได้ เสียงเลือกมากที่สุด ในประเทศไทยเลย แล้วจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเขาจะอยู่ดีๆลาออกขึ้นมาเนี่ย สำหรับเขาเนี่ยคงคิดว่าไม่มีผลประโยชน์ เพราะยังไง ลาออกหรือไม่ลาออกเนี่ยสังคมก็ตัดสินไปแล้ว ว่าเขาเนี่ย ผิดหรือถูกยังไง งั้นอย่างน้อย ถ้าเขาเข้าไปอยู่ในสภาเนี่ย เขาคงคิดว่าเขาจะปรับปรุง หรือเปลี่ยนแปลงความคิดของคนไทยได้ ในการโชว์ผลงาน งั้นมีวิธีเดียวเลยถ้า หมอเกศจะไม่ได้เป็นสวเนี่ย ก็คือว่าคดีแต่ละคดีที่กำลังโดนอยู่เนี่ย ทางกกต.จะพิจารณายังไง เพราะสังคมเนี่ยพิจารณาไปแล้วนะ โดยที่คดีใหญ่ที่สุดเนี่ยที่อาจจะมีได้เนี่ยนะครับ ก็คือว่าหลอกลวง คนลงเสียงหรือเปล่า ในการที่หมอเกศได้ใส่วุฒิ การศึกษา ที่มองดูแล้วตอนนี้เป็นเท็จเยอะ มหาวิทยาลัยหลายมหาวิทยาลัยก็ออกมา โต้แล้ว แต่ถ้ากกต.ไม่ทำอะไรเนี่ย หมอเกศถ้าผมเป็นคนแนะนำเขานะ ก็ไม่มีผลประโยชน์ในการที่จะลาออกจากสว เพราะสังคมตอนนี้ผลักเขาจนไปถึงอะไร ชนฝาผนังแล้วอ่ะ เขาต้องสู้ไปเรื่อยๆแต่เมื่อเขาเดินสภาเข้าไปในสภาเนี่ย ก็ต้องดูว่าสวคนอื่น จะต้อนรับจะให้เกียรติเขายังไงหรือจะรังเกียจเขาหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ แต่ด้วยนิสัยคนไทยแล้วอ่ะถึงเวลาแล้วนะ เวลาเขาไปอยู่ในสภา ก็จะยกมือไหว้กันจะโอบกันจะไปนั่งกินข้าวในห้องข้างหลังกัน นี่คือ nature ของนักการเมืองไทยอยู่แล้ว คือไม่สนใจอะไรที่สังคมก็สนใจหรอก แต่สนใจผลประโยชน์ของตัวเอง งั้นที่ผมฟันธงนะ ถ้าคุณหวังว่าหมอเกศเขาจะทำเหมือนกับนักการเมืองญี่ปุ่นนักการเมืองอเมริกา นักการเมืองประเทศนู้นประเทศนี้ ที่เขาเจริญแล้ว ไม่มีประโยชน์ที่เขาจะทำสิ่งนี้ นะครับเพราะว่าถ้าทำไป ก็เหมือนเขารับผิด และอย่างที่เราดูแล้วนะเขาไม่รับผิดอะนะครับ ไม่ต้องไปโทษเขาหรอกเรื่องนี้นะมันเป็นการตัดสินใจของเขา เพราะเขาก็มองว่าก็เลือกฉันมาแล้ว ก็มาอยู่จวดเดียวเลยตอนนี้ว่ากกต.จะเอาเขายังไง แล้วเขาโกหกเหรอครับคุณทอม ดูอเมริกาง่ายๆนะอันนี้ผมแฟร์นะผมไม่ได้มาเข้าข้างหมอเกตหรือมาโจมตีหมอเกตนะแต่ผมอยากพูดได้แฟร์ โดนัลด์ทรัมป์ นะโดนศาลตัดสินแล้ว ว่าผิดไม่รู้กี่คดี ตัดสินว่าไปลุกลามหรือคุกคามเพื่อ ลุกลามหรือคุกคาม เวลาไปคุกคามผู้หญิงอะ ไปคุกคามผู้หญิง นะโดนคดีโดนฟ้องไปไม่รู้กี่ร้อยล้านเหรียญ อันนี้ตัดสินแล้วนะว่าผิดเต็มประตู ชาวอเมริกันมากกว่า 50% ยังเลือกให้เขาเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันไปสู่นายกเลย ทุกคำที่ออกมาจากปากทรัมป์เนี่ย CNN หรือ USA Today หรือ Wall Street Journal เนี่ยต้องมี fact check ตลอด ว่าผู้ชายคนนี้พูดโกหก งั้นอย่ามาบอกว่าอเมริกาดีกว่าประเทศไทยเลย มันเป็น nature ของนักการเมือง ที่จะพูด ไม่จริงทั้งหมด มันก็อยู่กับว่าสังคมเนี่ยจะตัดสินยังไงเอง สังคมอเมริกาเนี่ยเขาตัดสินแล้วนะเขาไม่สนใจทรัมป์จะโกหกไงก็ได้ ก็มากับสังคมไทยเนี่ย ว่าเราจะตัดสินหมอเกตยังไงอันนี้แต่ละคนตัดสินใจกันเอง แต่คนที่ยังทำให้สภาดูสง่าสวดูสง่าเนี่ยคือกกต.ก็มาดูครับว่าจะเป็นยังไง นี่คือการวิเคราะห์ของผมนะ สนุกดีแต่เดี๋ยวคนไทยก็ไปสนุกเรื่องอื่นเชื่อผมสินะเพราะนี่เป็น nature ของคนไทย as a whole นะความสนใจเราสั้น สื่อ พอหยุดทำข่าวนี้คนไทยก็จะเลิกสนใจไปเอง นี่คือสิ่งที่หมอเกศเขาหวังอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย เขาไปตีกอล์ฟกัน เขาไปร้องเพลงกัน สื่อ นักวิเคราะห์ ก็โอ้โห พูดกันเต็มที่ ตกลง ไปทำเดียวอะไรกันหรือเปล่า ที่สนามกอล์ฟรานโชชาญวี ระหว่างคุณทักษิณชินวัตรกับคุณอนุทินชาญวีรกูล สิ่งแรกนะครับคนไทยครับผมว่าเราไม่ต้องตื่นเต้นกับเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องปกติ ที่คนที่ร่วมรัฐบาลกันจะไปพบปะสังสรรค์หรือเฮฮากัน แล้วก็ไปคุยเรื่องที่อาจจะขัดใจกัน หรือไม่เข้าใจกันและแน่นอนครับว่าจะเดินหน้ากันยังไง วันนี้เราต้องเข้าใจ ว่าถึงพรรคเพื่อไทยจะได้เป็นแกนนำของรัฐบาลเนี่ย แต่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยกำลังจะเป็นแกนนำเรื่องสว แล้วจะทำอะไรในรัฐบาลไทยก็ได้เนี่ยถึงสสจะส่งเรื่องขึ้นไปเนี่ยสวต้องเห็นด้วย จะเป็นเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้งั้นแน่นอน ทางพรรคเพื่อไทยก็ต้องให้เกียรติ ในการที่ไปจีบหรือประจบคุณอนุทินไม่น่าจะแปลกใจ แต่ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยอันนี้ก็อด เป็นห่วงแทนไม่ได้นะเพราะด้วยส่วนตัวเนี่ยผมก็เป็นคนที่ชอบ นายกนิดหรือคุณเศรษฐาเพราะเขาเป็นคนที่พยายามทำงาน แต่คำถามที่ทุกคนต้องถามเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณทักษิณกับคุณอนุทินไปร้องเพลงหรือกินข้าวหรือตีกอล์ฟกันล่ะ แต่คำถามต้องเป็นว่าแล้วทำไมนายกนิดไม่ไป ทำไมท่านเศรษฐาไม่ได้ไปในทริปนี้ มันเลยกลายให้คนไทยหลายคนเนี่ย นะครับยิ่งคิดว่ารัฐบาลนี้จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้า จริงแท้จริงก็คือคุณทักษิณ แต่ที่บอกนะเรื่องนี้ก็ไม่ต้องมากระแดกกัน เราก็รู้กันดี ว่าคุณเศรษฐาคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊ง เขาก็ทำงานด้วยกัน แต่เราก็รู้กันดีว่าใครเป็นเจ้าของพรรคนะครับเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะตกใจอะไร ว่าทำไมคุณทักษิณไป แล้วคุณเศรษฐาไม่ได้ไป อีกเรื่องหนึ่งที่วิจารณ์หรือวิเคราะห์กันเยอะมาก เกี่ยวกับการได้ไปกินข้าว กับคุณอนุทินคราวนี้ นะครับ ก็คือเรื่องที่ คุณทักษิณเนี่ย ทำอะไรเกินขอบเขต ของการที่เป็นนักโทษหรือเปล่า ถ้าฟังคุณวิษณุเครืองามแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรผิดขอบเขตนะครับ เพราะคุณทักษิณเข้าไปในฐานที่เป็นบุคคลส่วนตัว ไอ้จะไปคุยอะไรกันหลังห้องเนี่ยเราไม่รู้นะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะกลางเดือนนี้ ที่ผมได้ยินข่าวจากวงในเข้ามานะเพราะคุณทักษิณเขาหมดคดีเนี่ย ทางพรรคเพื่อไทยก็อาจจะแต่งตั้งให้เขาเป็นประธานที่ปรึกษา ของพรรคเพื่อไทยเลยโดยที่ อันนี้คนไทยเราก็มีหูมีตานะเราดูรู้กันอยู่แล้ว งั้นสำหรับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นวีคเอนด์เนี่ย ที่คุณทักษิณ ได้ยกทีมเพื่อไทย นะครับไปเจอคุณอนุทินเนี่ยก็คงทำให้คนเห็นเยอะ ว่าอำนาจเนี่ย ของพรรคภูมิใจไทย อำนาจของคุณอนุทินเนี่ย ในการที่จะเป็นการ ชี้ว่ารัฐบาลหรือประเทศไทยจะไปทิศทางไหนเนี่ย เขามีอำนาจเยอะ ถ้าเขาไม่มีอำนาจเนี่ย เขาไม่ยกทีมไปร้องเพลงกินข้าว ตีกอล์ฟกันหรอกนะครับ ก็ลองดูนะว่าข่าวนี้จะเป็นยังไง ไม่ต้องตื่นเต้นตื่นตัวกันเป็นธรรมชาติของการเมืองไทยนะครับ ที่เขาจะไป คุยกัน กินข้าวกันเฮฮากัน นะครับแต่เราต้องมาดูว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ย จะมีนโยบายอะไรออกมาไหมประเทศไทยจะเดินหน้าไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรอกันนะครับสวัสดีครับ